แขนหักหมอรักษาได้ แล้วถ้าอกหักหมอจะช่วยรักษาได้ไหมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่สำนักงานแพทย์ทหาร กรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะภายในกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งแต่เปิดใช้อาคารใหม่มา เราก็เพิ่งมาใช้บริการเป็นครั้งแรก ด้านหน้าอาคารก็มีรถพยาบาลจอดสแตนบายสำหรับให้บริการช่วยเหลือนำส่งผู้ป่วยขั้นต้นไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงด้วย เข้ามาในอาคารบรรยากาศภายในสะอาดเรียบร้อย กว้างขวาง มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ทันสมัย ยาเวชภัณฑ์ จัดเรียงเรียบร้อย ดีงามมากเลย เท่าที่ทราบมาที่นี่เป็นหน่วยให้บริการทางการแพทย์ ที่ให้บริการทั้งข้าราชการทหาร ข้าราชการบำนาญ ข้าราชการพลเรือน และประชาชนทั่วไป โดยแพทย์ประจำหน่วยก็มีคุณหมอทางด้านเวชกรรม ทันตกรรม รวมถึงคุณหมอกายภาพบำบัดด้วย ส่วนเราในวันนี้ก็จะมาตรวจสุขภาพฟัน ก็อย่างว่าแหละ มาครั้งแรก ก็ได้พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยนำทาง พี่ๆใส่ใจมากในการบริการให้คำแนะนำตลอด โดยเราก็เริ่มจากการไปตรวจสิทธิการรักษาก่อนเลย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็รอคุณหมอเรียกหน้าห้องตรวจ ในใจก็อยากจะแซวคุณหมอ ห้องตรวจเดินเลี้ยวขวา แล้วห้องหัวใจหมอล่ะครับ เลี้ยวไปทางไหน อิ้ว ออกจากห้องตรวจใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ภาพรวมมาตรวจวันนี้ประทับใจมาก ต้องขอขอบคุณคุณหมอ และพี่ๆเจ้าหน้าที่บริการทุกคนเลย บริการดีรวดเร็ว ประทับใจแบบสุดๆครับ ท้ายสุดนี้ขออนุญาตฝากคำขวัญของท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ว่าทุกคนทุกชั้นยศเป็นส่วนหนึ่งของทีมกองทัพไทย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ